ป้าหลวงป้าหลวงไว้ไว้ ป้าหลวงไปใจ
ฮะ ไอ้ยัง
จอดก่อนจอดก่อนลุงหนอมเผาขี้โค
นี่ไหน
ท้ายสวน
มันจะมายุ่งก็บอกว่าบ่ฮื้อเผาบ่ฮื้อเผาบ่เดียวเนี่ยเอ้า
จะพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย ปู่หนอมเนี่ยยุ่งเฮ้ย ปู่หนอม ช่วงเนี้ยทางการเพื่อขอความร่วมมือว่าบ่ฮื้อเผาในที่โล่งอากาศมันก็จะบดีฮื้อกับบ้านกับเมืองเฮาและก็มันจะเป็นผลต่อสุขภาพเฮาตัวเองลุงหนอมมาขอความร่วมมือได้ก่อบ้านเฮาก็จะได้บ่เสียชื่อเสียเสียง
ก็เผาน้อยเดียวบ่ได้ป้อหลวง
ก็เผาคนละนิดละหน่อย ไอ้แก้วกับเผาไอ้คำกับเผาสุดท้ายมามันก็ยีนักเต็มบ้านแต่เมืองห้องบ่ไอ้หน้าไอ้ตาบ้านเฮากับผู้น้อม เศษหญ้าใบไม้พวกนี้มันย่อยสลายได้เอาไปทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้ต้นตอกดอกไม้ดีก้าเชื่อพ่อหลวงเตอะถ้าบ่เชื่อพ่อหลวงโดนยับแต่แต่เนื้อผู้น้อม
รับทราบครับป้อหลวง
อีกา
หยุดเผาหยุดสร้างมลพิษชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม